<laughs> ส้มตำนะคะท่ามกลางธรรมชาติ นี่ค่ะปลูกมะละกอนะคะนี่ มะละกอออกัสชอบไหม
มันตกใส่ที่นี่
วันนี้มางานวันเกิดนะคะ เด็กๆมางานวันเกิด งานวันเกิดบนภูเขาใช่ไหม ที่สาธารณะที่เขาให้จัดนะคะนี่
ที่เปโดรอัลวาเรส
เหรอพี่ก็รู้เหรอ มื้อนี้มาตำบักฮุงนะคะตำบักฮุง งานวันเกิดเด็กน้อยเด้อผู้ใหญ่ ก็กินแซ่บๆนะคะ นี่จะตำบักฮุงซับบักฮุงปัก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  เอาผู้ใหญ่นี่ถอดหมวกใส่เลยวะ นี่นะคะฝา ผักเอามาจากบ้านอีกแล้วเปิดให้ดูอาหารมุ้ยอาหาร อันนี้เป็นเค้กใช่ไหมเป็นไก่ เห็นไหม ไก่หวานทำมา ผัดหมี่ ปิกะ ผัดหมี่กับมีนะคะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะคะ
Y mira que me gusta el picante.
ถ่ายให้ดูรอบๆเลยพี่เจ เอาส้มตำนะคะ <laughs> ส้มตำนะคะท่ามกลางธรรมชาติเนาะ เห็นไหมในโคกนี่ยังไม่ได้ ตาส้มตำที่อายุอะไร หอมหอมไหม
Tengo que ir para allá, porque me parte mi abuela y
ตำบักหุ่งนะคะเผ็ดเผ็ด ตัดมะนาวฉัน
Ya. Tienen que registrar. Y si no lo registras, tienen que registrar los tres pedazos, porque si no
อันนี้เดี๋ยวตำให้ใหม่ อันนี้ไม่เผ็ด
es válido, porque es herencia.
ค่ะ ไหนเนื้อ
Claro, ¿qué te digo yo que?
เนื้อย่างค่ะเนื้อย่าง ที่สเปนเขาจะมีเตาย่างให้นะคะ เป็นของสาธารณะค่ะ นู่นค่ะหลายเตาทางนู้นก็มี ทางนู้นก็มีนะคะ อันนี้เป็นของสาธารณะนะคะ ทุกคนใช้ได้ค่ะร่วมกัน แล้วก็ด้านนู้นนะคะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ตรงนู้นก็เป็นห้องน้ำนะคะหนู มานั่งให้ป๊าป๊าตัดให้
Нет, это папа сейчас. Сейчас я порежу.
ตักใส่จาน
Нет, уже кушал очень много сальчичи.
Да.
Кто первый ротик?
Я!
Ты вот это хочешь или вот это?
ตาวิกเตอร์
А, muy bien.
อร่อยไหม
Yo voy a probar.
นี่ค่ะ หินหลายๆ นะคะ ทั้งไถทั้งเก็บหิน แข้วรถไถกับพังเรื่อยนะคะ ย้อนหินเยอะค่ะ หินเยอะมาก ไถแล้วก็ทำการใส่สายยางนะคะนี่ ไถเสร็จปันปุ๋ย ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ปุ๋ยขี้ม้า ปุ๋ยคอก นี่ค่ะ แล้วก็จะเจาะรูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาปลูกมะละกอค่ะ บักฮุ่งนะคะ มะละกอปลูกเยอะเลยค่ะ ตรงค่ะ แถวนี้นะคะที่ทำไว้ ที่ไถไว้ใส่ปุ๋ยคอกไว้แล้วค่ะ ปุ๋ยขี้ม้าเด้อพี่น้องป้องปายนะคะ นี่ค่ะ เด็กน้อยร้อนวิชานะคะ หนุนไปขุดใหญ่เลยอ่ะ ต้อง ส่วน
อีก 2 วัน
ใช่ ส่วนมะละกอนะคะ ให้เลือกเอาต้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่
มา แต่วันเกิดของแมวอีก 2 วัน
มันมีต้นที่เล็กที่อะไรให้วิกเตอร์ถอนออกอะ เอาต้นเล็ก
แต่ cumpleaños ของแมวอีก 2 วัน ว่าจำไม่ได้
นี่นะคะมะละกอ วิกเตอร์ ฟัง ออกา ออกามานี่ลูก เอาต้นเล็กที่สุดออกแล้ว ให้เหลือแต่ต้นใหญ่ที่สุด ดูต้นเล็กต้นนี้ออก อ่ะ ถอนออกเลยค่ะ นี่นี่วิกเตอร์ ดูดู เหมือนหาผมหงอกไหม
ไหน
นี่ ลูกต้นเล็กที่สุด เออ เห็นไหม มีอีกเยอะ นี่ค่ะ อือฮึ เอาออกเลยนะคะ ยังไงก็โตมีปัญหาค่ะ เพราะว่าเขาจะโตช้า แล้วก็คืออาหารน้อยเนาะ ให้เหลือไว้แต่ต้นที่มันใหญ่สมบูรณ์แบบเนี้ย แบบเนี้ยเนี่ย อันนี้คือเขาพร้อมนะคะ จะออกลูกสวยงามค่ะ ต้นแบบนี้นะคะ
This is my block.
มันมีกี่ต้น ต้น มาม่าจะเหลือไว้แต่ต้นใหญ่ สอง สาม เป็นแม่พันธุ์ สี่ ห้า หก ถึง 10 อยู่หรอกค่ะ นี่นะคะ กีตาร์ก็จะปลูกมะละกอเด้อพี่น้อง ไปเอาอะไรมา นี่นะคะ ต้นมะละกอของเราสวยๆ จ้า มาปลูกน้ำกันนะจ๊ะ ไปได้อะไรมาน่ะ
ก็เอา
มานี่เอาพัวมา
ด้านนู้น
มาม่าจะขุดหลุม ตอนนี้ 2 ทุ่ม จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะ แต่ยังแดดอยู่เลย นี่นะคะ ขุดก่อนนะคะ พี่น้องป้องปาย ขุดหลุมไว้ก่อนนะคะ ขุดหลุม มาปลูกต้นนี้มา
จะไม่จะขุดหลุม
มาม่าขุดแล้ว
ทำชิปโลก
ทำเป็นวงกลมก่อนนะครับ พูดต้องมีครับด้วย มากกว่าแล้วเด้อบาน ก่อนอื่นวิกเตอร์ต้องขุดเป็นวงกลมนะครับ พูดด้วยส่วนตัว นี่ค่ะ เด็กน้อยมาช่วยนะคะ นิดนึง นิดนึงค่ะ ไม่เยอะ เฮ็ดหยังน้อยมัน ออสการ์ทำอะไรน่ะ
เล่นไมน์คราฟต์
แมงกับ ทำไมไม่มาช่วย จะไปไหน มาช่วยวิกเตอร์เร็ว
ต้องเอาอันนี้ ระวัง
เออ ระวังนั่นแหละ ระวังอะไร เดี๋ยวเนี่ยหน่อยละเด้อบานนี่ ทำไมไม่เอาเสื่อมาด้วย โอ้ ฮะ เสร็จแล้วใช่ไหม อ่าฮะ แล้วก็มาปลูกนะคะ
ต้องเอาอันนี้เอาใช้
อือหือ ใส่แบคทีเรีย มาปลูกหลุมนี้ออสการ์ ให้ อือฮึ เอาไว้ในตะกร้าก่อน ออสการ์จะช่วยไหม เอาใส่ในนั้น เดี๋ยว เบาๆ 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 เหมือนจับเบาๆ นะ
Так.
เอาไปให้วิกเตอร์
Угу. Так, Оскар, давай сюда. Мы сейчас посыпем бактерии. Так, отлично. О, давай, убирай ручки. Сюда, так, видите, закапай. Угу.
ก็ปลูกอีกต้นหนึ่งตรงนั้น วิกเตอร์ทำไมทำสวยจัง
Не-не.
ต้องควักเอาออกนะคะ
Мы пропускаем две и смотри, один, два и на третий делаем. Вот видишь, вот здесь правильно.
นี่นะคะ ยกออก เอาใครจะช่วย
โอกะ
มันก็จะช่วยแล้วเหรอ
Угу. Давай,
เอาถม ถมลง ทำแบบนี้ อยากช่วยไหม เออโอ้ยเก่งมาก
Угу. Ой, вот с этой стороны тоже.
ป๊าด
Все, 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 все. Не надо. Все.
Хотя бы
Инструмент не надо уже, потому что ты можешь сломать дерево.
วิกเตอร์อยากเสร็จหรือยัง
ไม่
หรือจะปลูกอีก อยากปลูกอีกเหรอ
Один.
ก็หลุมนั่นไง
หลุมนี้หลุมนั้น Петя, вот здесь надо выкопать яму.
ป๊าด ต้นนี้มันคือ
โอกา
หืมไปเลย ป๊าดกอดบนอน
ละลากมันออก
ไม่เป็นไร รากออกไม่เป็นไร อย่าไปบีบแรงเนี่ยมันแตก ไป จะปลูกไหม หลอดปะเนาะนี่ มันจะรอดไหมวิกเตอร์ ช่วยกัน นี่ค่ะต้นบกฮุงนะคะ พอแล้วให้มาม่าปลูกเอง โอเคไหม อ่ะ พอแล้วนะ ขอบคุณครับไปเร็ว
คุณครูครับ
ออก้าอยากพอแล้วใช่ไหม แต่วิกเตอร์ไม่อยากพอ เออ ออก้าเสร็จ เอาถุงมือไปเก็บแล้ว ถอดถุงมือไว้ วิกเตอร์อยากพอหรืออยากปลูกอีก
ปลูกอีก
เอา ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกีตาร์จะพามาปลูกมะละกอส้มตำเด้อจ้ะ นี่นะคะ มันพร้อมแล้วค่ะ ไม่ต้องให้มันต้นใหญ่กว่านี้ เพราะว่ารากมันจะไม่เดิน นี่ใส่แบคทีเรียก่อนนะคะ นี่ในหลุมแล้วก็ใส่อันนี้ รากเยอะเลยอ่ะ นี่นะคะ อย่าไปเล่นน้ำนะ
Para, para, para.
หลุมอื่นนะคะ นี่
ต้องเตอ Kita sudahไปล้างลุงทวันนี้
อือฮึ
พอลุงทวันนี้
ขุดหลุมเอารากมะเขือออกนะคะ
เอามาในนี้ได้
อะไรวิกเตอร์อยากปลูกอยู่แล้วเหรอ หืม อ๋อวิกเตอร์อยากปลูกว่ะ เดี๋ยวใส่แบคทีเรียก่อน
Oh, Victor, mira la arena.
โอเค นี่ค่ะต้นนี้แข็งแรงนะนี่ วิกเตอร์ช่วยเอากระมังมาเร็ว จะได้เร็วๆช่วยกันมันเร็วนะคะปลูก มะละกอ1 2 3 4 5 6 8 9 10 11ใช่มะละกอ15ต้นนะคะ ขอบคุณครับไปเร็ววิกเตอร์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะที่ดูจนจบนะคะ ตอนนี้ไปทำอย่างอื่นก่อนค่ะบ๊ายบาย นี่ค่ะมะละกอนะคะ ที่เราปลูกเมื่อวาน นี่นะคะ15ต้นนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยเรากบหน้าอีกนะคะ เป็นปุ๋ยหมักทำเองค่ะ ปุ๋ยเศษดินเศษหญ้าเศษอาหารเศษใบไม้นะคะ ต้นมะพริก นี่ค่ะ ปลูกไปนู่นยาวไปนู่นนะคะนี่ นะคะ มะละกอส้มตำเนื้อพี่น้องนี่ นี่ค่ะมะละกอนะคะนี่ ยาวเหยียดไปนู่นนะคะ15ต้นเพิ่งลงใหม่เด้อพี่น้อง ติดตามกันได้นะคะ บ้านมุ้งก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ลงใหม่เรื่อยๆนะคะบักฮุงของเราจ้า